สวัสดีครับเอสครับผม
ค่ะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะมาออกกองถ่ายทำซีรีส์กันถึงที่เขาใหญ่เลยทีเดียว
ก็อันนี้น่าจะเป็นประมาณคิวที่ไม่ใช่คิว รอบที่ประมาณสามหรือสี่ของ S แล้วครับที่เดินทางมาเขาใหญ่ก็กองดูแลดีครับ มีรถตู้ไปรับถึงหน้าบ้านเลย
ของวันนี้มากันกี่วันนะคะ
เอ่อของผมเริ่มวันนี้วันแรกเลยครับ ก็จะเป็น สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็พัก ยี่สิบ ถ่าย ยี่สิบเอ็ด ก็เท่ากับ ห้า วัน สี่คืนครับ
นานอยู่นะแล้วพอจะแนะนำตัวละครหรือบทบาทที่เราได้รับคร่าวๆให้แฟนๆฟังบ้างได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ ก็ S นะครับ รับบทเป็นนาทีครับ ซึ่งนาทีก็จะเป็นคนที่เข้ามาแต่งงานกับอารี ซึ่งเป็นน้องคนสุดท้องของบ้านพี่ภูผาครับ แล้วก็ตัวเราจะเป็นผู้ชายที่โดนอารีเนี่ยคอยคุมไว้ ก็คือจริงๆเขาอยากให้เราได้ดีแหละ แต่ว่าการคุมของเขามันมันครอบเราจนเกินไป แล้วมันก็กลายเป็นว่ากดดันเราอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ของนาทีกับอารีจะเป็นตัวละครที่มีความสัมพันธ์อยู่ค่อนข้างที่จะแค่สองคน เราเราไม่ได้มีแบบเชื่อมกับคนอื่นเยอะมากมายครับ ก็คือจะเป็นความสัมพันธ์คู่รัก แล้วก็มีปมใหญ่อยู่หนึ่งปมที่เป็นปมใหญ่มากของทั้งคู่เลยทั้งอาอารีก็มีนาทีเองก็มีครับ ซึ่งก็หนักหนา
เราเยอะกว่านี้ไม่ได้นะต้องรอให้แฟนๆติดตามในซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ทราบมาว่าวันนี้เป็นการถ่ายทำฉากใหญ่นักแสดงรวมกันครบเลยยี่สิบสองท่านกดดันไหม
อ่านาทีไม่กดดันมากครับ เพราะว่าซีนนี้จะอย่างที่บอกไปตอนสัมภาษณ์คือจะมีหนึ่งคนที่อุ้มซีนนี้มากๆอยู่หนึ่งตัวละครแล้วก็สุดยอดมาก ส่วนนาทีก็จะอยู่เป็นบรรยากาศจุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่าจะเป็นห่วงการถ่ายทำของทีมงานมากกว่า เพราะว่านักแสดง ยี่สิบสอง คนมันเยอะมากจริงๆ แล้วก็คิวมันเป็นคิว night ด้วยครับ หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าอะไรเงี้ย ทั้งทีมงานแล้วก็ตัวนักแสดงเองก็ต้องสู้กันมากครับ
ที่รอแฟนๆรอติดตามเนาะแล้วก็อยากรู้การร่วมงานกับคุณชายอดัมแล้วก็พี่ไป่ผู้กำกับของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ เพราะว่าอย่างพี่อดัมอ่ะผมอยู่กับพี่อดัมอยู่แล้วใช่ไหมครับ ภายใต้การดูแลของพี่อดัม แล้วก็ส่วนพี่ไปเนี่ยร่วมงานมาแล้วใน Remember สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ก็ การทำงานใน The Outing ก็คือไม่ต้องปรับอะไรกันเลยครับ เพราะว่าผมรู้ เขาเรียกว่าอะไรดีรู้สไตล์พี่ไปแล้ว พี่ไปเป็นผู้กำกับที่ ให้ space นักแสดงเยอะมากให้ ให้การที่เราสามารถแลกเปลี่ยนกับพี่ไปได้แบบสูงมากๆว่าเราเอ้ยเราเห็นแบบนี้นะพี่ไปโอเคไหมอะไรเงี้ยครับก็เป็นการทำงานที่สนุกสนานมากครับแล้วก็อ้อส่วนตัวผมรู้จักพี่ไปอยู่แล้วด้วย ครับ
การถ่ายทำไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะลูกแล้วก็เหลือคิวเยอะเปล่า
อ่าตอนนี้ที่พี่ดำพูดก็คือประมาณสักเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบแล้วครับก็ กองจะปิด วันที่ยี่สิบเจ็ดครับที่เป็นคิวสุดท้ายของการถ่ายทำก็อีกนิดเดียวแล้วครับ ก็แสดงว่าเราถ่ายกันมาเยอะแล้วจริงๆอยากเห็นมากว่า ว่าเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้ การถ่ายทำมีการแบบ เอ่อไม่ได้เรียงตามตามเนื้อเรื่องขนาดนั้นฉะนั้นนักแสดงเองทีมงานเองทุกอย่างต้องต้องปรับ แล้วก็ต้องแบบเชื่อมโยงให้ดีมากว่าก่อนหน้านั้นเราเล่นแบบนั้นไปนะซึ่งมันส่งผลกับอันนี้หรืออันนี้ที่เราเล่นทีหลังเนี่ยมันส่งผลกับอันนู้นฉะนั้นมันต้อง support ซึ่งกันและกันครับ
ค่ะแล้วทีนี้อยากรู้แบบได้ยินเสียงแซวมาจากกองถ่ายว่าเป็นบาริสต้าประจำกองถ่ายใช่ไหมยังไงซีเล่าให้ฟังหน่อย
เป็น เออ ผมไม่รู้ผมจะเรียกตัวเองขนาดนั้นได้ไหมอะแต่ว่าแค่ผมก็ขน เอ่ออุปกรณ์ดริปมาทำที่กองครับด้วยด้วยความชอบส่วนตัวแล้วก็ เริ่มจากจริงๆเอามาทำกินเองแล้วก็อ้าวมีใครอยากกินเราก็ทำให้ซึ่งแบบ ถ้าคนอื่นเขาก็จะเดินเล่นนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ถ้าช่วงพักผมอะผมก็จะอยู่ที่ห้องทำกาแฟใครสั่งอะไรมาหรือถ้าไม่มีใครสั่งผมก็เดินไปถามเอากาแฟไหมครับเอาร้อนหรือเย็นครับเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวครับเนี่ยผมก็พกกาแฟมา เยอะในระดับหนึ่งประมาณสักห้าเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขามี option เลือกมันก็สนุกดีครับมันเพลินอะ
เป็นไงบ้างเสียงจากลูกค้าชมเราว่าเป็นไงบ้างชงกาแฟ
ดีครับอร่อยครับทุกคน สั่งซ้ำหรือไม่รู้ผมไปยัดเยียดให้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเดินไปก็กาแฟไหมครับอะไรอย่างเงี้ยก็พี่เพื่อนนี่พี่เพื่อนชอบชอบดื่มกาแฟผมแล้วก็จริงๆอยากทำให้พี่ดำด้วยแต่พี่ดำแกเป็น กรดไหลย้อนอะไรเงี้ยไม่ไม่เหมาะกับการดื่มกาแฟอะไรเงี้ยครับอืม
เป็นบาริสต้าตัวยงแล้วนะ
จริงๆอยาก ทุกคนแซวทุกวันนี้เปิดร้านไหมเอสเปิดร้านไหมอะไรเงี้ยก็อยากอยู่ครับ
รอดูในอนาคตเผื่อมีร้านกาแฟตามมาก็ได้นะ
จริงๆอยากอยากอยากทำอยู่นะแบบว่า ไปจริงๆผมอยากลงลึกอยู่เหมือนกันเรื่องกาแฟเพราะว่ามันก็เข้าไปแล้วออกยากมากครับ มีแต่เสียเงิน
อุปกรณ์เรียกเพื่อนเข้าบ้านไง
โอ้โห ตอนนี้เพื่อนเต็มเลยครับ
รอดูติดตามว่าจะมีร้านกาแฟตามมาหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็พี่ถามเพิ่มเติมนิดนึงนอกจากซีรีส์อันนี้ค่ะมีผลงานอะไรให้ติดตามให้แฟนๆอ่ะ spoil แฟนๆได้บ้างไหมอื่นๆ
มีครับเอ่อมีละครอยู่ช่องสามหนึ่งเรื่องครับ รักได้หรือยังครับผมก็ เรื่องนี้จริงๆก็เป็นเรื่องแรกที่ ถ้านับในสายละครนะครับที่เป็นตัวหลัก แล้วก็ ผมไม่บอกแล้วกันผมเล่นบทไหน <laughs> เดี๋ยวรอดูซึ่งจริงๆตามกำหนดต้องสักช่วงกุมภาครับแต่ว่าตอนนี้ เลื่อนอยู่ยังยังไม่ได้ ระยะเวลาการลงว่าแบบจะออนเดือนไหนอะไรยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันผมก็จะคอยอัปเดตเพราะว่าผมก็อยากเห็นผลงาน เรื่องนี้ของผมเหมือนกันรักได้หรือยังนะครับในช่องสาม
โอเคได้เลยงั้นสุดท้ายนี้ให้น้องเอสฝากผลงานที่จะมีเร็วๆนี้ แล้วก็ช่องทางการติดตามต่างๆได้เลยนะคะที่แฟนๆรับทราบกันอีกที
ได้ครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับก็จะมีในปีนี้น่าจะมีให้ดูกันสองเรื่องครับก็เรื่องแรกก็ที่บอกไปคือรักได้หรือยังทางช่องสามนะครับแล้วก็เรื่องนี้ที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือ The Outing ทางวิวเท่านั้นเลยนะครับผมก็ ฝากด้วยนะครับเราตั้งใจกันมากรวมถึงเรื่องนี้มัน ยี่สิบสอง ตัวละครแล้วก็มีการถ่ายแบบ เหตุการณ์เดียวกันแต่คนละมุมมองซึ่งมัน มันน่าดูมากว่าเอ้ยมันฉากเดียวกันน่ะแต่คนอื่นเป็นยังไงใครเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับพวกเราก็เต็มที่กันมากๆแล้วก็ช่องทางการติดตามผมนะครับก็ถ้าเป็น ไอ จี นะครับ ซาเซโซครับจริงๆมันไม่ได้อ่านอย่างนี้นะ <laughs> ก็คือ S A C E Z O นะครับส่วน Facebook ก็มีเพจครับแต่ว่าเพจยังไม่ได้ ยิ่งใหญ่อะไรมากมายชื่อเดียวกันเลยครับ S A C E Z O นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเราไว้เจอกันนะครับ